ฮัลโหลสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อน นี่นะคะ พี่ใบมีของดีมาอวดนั่นเพื่อน บักฮุ่งหน่วยเหลืองเต็มต้นเลยพี่น้อง เนื้อ หน่วยเหลืองนี่ไม่ใช่สุกนั่นเพื่อน เป็นมะละกอพันธุ์สีเหลืองนะคะเพื่อน มะละกอในต่างแดนพี่น้องเบิงเบิง มะละกอพันธุ์สีเหลืองพี่น้องเบิงเบิง ปาด ปาดลูกใหญ่แท้พี่น้อง เต็มต้นเลยนะคะ เต็มต้นเลยนานๆมาเจอทีเพื่อน พี่ใบ ถ่ายอัปเดตให้ดูตั้งแต่ต้นมันเล็กๆนะ จนกระทั่ง ออกลูกเต็มต้นเลยพี่น้องเบิงเบิงใหญ่แต่ว่ารอให้มันสุกก่อนนะ จะรอมาชิมอยู่นะ เพื่อนๆรอให้มันสุกก่อนจะรอมาชิมแล้วก็ถ่ายคลิปตอนมันสุกว่ารสชาติมันจะเป็นอย่างไรนะคะสำหรับ มะละกอพันธุ์สีเหลืองนี้นะคะเพื่อนๆเนาะว้าว my god นะคะ ดกหลายนะคะ พี่น้องเห็นปะ กิ่งมันจะเป็นสีม่วงนะคะเพื่อนเนาะลูกมันจะเป็นสีเหลืองนะคะเพื่อนต้นบ่สูงซ้ำนะคะ เพื่อนต้นไม่สูงเลยนะนี่เห็นปะ โอ้สุดยอด Amazing นะคะ งามงามนะคะ ลูกดกมากนะคะเพื่อนยังไม่สุกเด้อพี่น้อง นี่นะคะ มันเป็นมะละกอสวยงามนะคะมะละกอพันธุ์สวยงามนะเพื่อน ไม่เคยเห็นมาก่อนนะ นี่ก็ เป็นปีแรกที่ได้เจอนะคะเพื่อนๆนี่เนาะ อุ้ย เห็นปะเห็นปะพี่น้อง พามาอัปเดตให้ดูนะว่ามะเขือไหม พริกก็ดกนะคะ ตะขบก็งามนะคะ พี่น้อง ต้นตะขบก็งามนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้พี่ไม้ไม่มีอะไรมากนะคะ แค่เอามาอัปเดตบักฮุ้งนะคะ บักฮุ้งเหลืองนี่นะคะเพื่อน ขอบคุณหลายๆนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ